สวัสดีค่ะ พี่น้อง ป้าเดือนมาเฮ็ด เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่แหม
หมูกระทะ
หมูกระทะ เฮ็ดหมูกระทะสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อพี่น้อง อันนั้นแม่ อันนั้นแม่ อันนี้ลูกสะใภ้ อันนี้ผู้เลี้ยงหลานให้ ป้ากาว นั่นอีแม่ อันนั้นลุงดู อันนี้ลูกชาย กินหมูกระทะนำกันเด้อพี่น้อง งานลอยกระทงมื้อนี้กินหมูกระทะ
มาเด้อ
มาเด้อเด้อพี่น้อง กินหมูกระทะ เออ อย่าร้องลูก อย่าร้อง
ไม่ไปตั้งตรงนู้น โอ้ คอนโทรลเลย
ไม่ต้องร้องลูก ไม่ต้องร้อง
อยู่ดีๆ อย่าปาก สั่งแกงกินใจเลย อีเอิญนี่มากินนี่แบบ
กินหมูกระทะ
ดูดีๆ เด้อ สุไม่ได้ว่าหรอก แต่สุพูดเรื่องจริงเลย ปิ๋วกับผัวเนี่ย
แม่กำลังถ่ายคลิป
จะบอกไม่บอก
เอาให้แม่ถ่ายจบ
พูดเลย
แม่กำลังออกอากาศ กำลังออกอากาศ
ลูกเดียว
เออ สงสารไม่ต้องพูด ตัวเอานี่ใส่มันจะได้นัวๆ
เอาน้ำใส่
อย่าเพิ่งเอาใส่ มันจะคาว
คาวที่เอาใส่ไปนู่นเนาะ
ให้มันไม่ใช่ อันนี้มันนั่นก่อน ให้มันสุกหน่อยๆ สุกค่อยใส่ มันจะล้น
อะไร อะไร
เนื้อปลา ปลาตัวนี้
โอ้
โอ้ ปลาเคอรี่เหรอ ไม่รู้จัก
นี่ต้องไปกินปลานี่
ไอ้
ปลาอะไรนะที่เราไปกินอยู่อัมพวานะมึง เนื้อนิ่มนิ่ม แทบจะละลายในปากเลย
ปลาสบะเหรอ
ไม่ใช่
ปลาอะไร
ปลาน้ำจืด
ปลาดอลลี่เหรอ
ไม่ใช่ นิ่มกว่านี้ ไม่ใช่ปลาคาเวียร์ ไม่ใช่ เบาแม่
เขี่ยไปนู่นทีโก้
ปลาเขากินดิบแม่นบ่
ไม่ใช่ ปลาเรานี่แหละ แต่ว่ามันเวลานึ่งออกมาเนี่ย โอ้ มันแบบพุเลยอะ
ปลาอะไร
ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อน ปลา ไม่ใช่ปลาทราย
แต่ปลาทูก่อนเราเห็นปลา
อ๋อ
ไม่ใช่ นิ่มกว่า
เอาผักใส่เลยอุ้ย
นิ่มกว่านั้น
เอาผักใส่เลย
ปลาเนื้อ
จะได้เติมน้ำทีหลัง พอมันเดือดแล้วจะได้เติมน้ำทีหลัง
ปลาบู่ยังไงเนี่ย โอ้ย ก็ย่างไปกินไปแล้วเนาะ คราวนี้มันเกิดมันสุกไปมันจะเอาทันไหมเนี่ย
เนาะ ก็อันเฮ็ดเจียวแต่ก็ยังเอาใส่ป้อมได้เดียว
เออ กินบรรยากาศไหม โอ้ย ในเมืองเจ้าบ่าวก็กลายมาเป็นบ้านนอก
นี่เดี๋ยวป้อมใส่จนมืด
เอาจาก
ทำอย่างนี้คือไม่เอาหม้อต้มมาเลย เออ กินย่างไปด้วยเนาะ ของใครของเรา
ไม่รู้ เนาะ แม่ก็นึกว่ากลัวมันว่างก็เลยรีบใส่ให้มันเต็ม บ่เคย
ไปลอยกระทงเหรอ ชาร์จแบตยัง
แบตยังไม่เต็มเลย แบตยังไม่เต็ม เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่น้ำ มันจะล้น
อย่าเถียงเชฟนะ
เอาเกลือลงน้ำไป
จะได้กินง่ายๆ
กลายเป็นไอ้นี้เลย ไอ้เรียกอะไรนะ สุกี้ไปเลย ย่างไปกินไปนั่งคุยนั่งเล่นไปแถวเนาะ โอ้ย ถ้ารีบอย่างนั้นนะ ไอ้ใส่หม้อต้ม นั่งกินในมุ้งคนเดียวไปเลย
นั่งนั่งลูกนั่งนั่งนั่ง ไม่เอา เอาทำไม
เดี๋ยว เส้นมัน เดี๋ยวสุจะพาไปบ้านสวนพี่กี้
เอาจานมา จะเอาเส้นให้แม่
โอ้ ตกนั่น พอแล้ว
มันร้องไหม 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 เอาไม้มาด้วย มันร้องไหม ร้องไหม เออ ถ้ามันร้องเอามานี่เลย
ไม่ เดี๋ยวค่อยเขี่ยให้ไอ้มุ้ยไง เดี๋ยวค่อยเขี่ย
เดี๋ยวเตอะ เดี๋ยวเตอะ
มุ้ยก็เอาไอ้นั่นสิ เอาช้อนสิ สัก สัก
แสดงว่าถ้าดื้อนี่ไม่ได้ไปแน่ๆ เลย ลอยกระทง
ตรงจานเนี่ย สักตรงจาน
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว มันบอกให้สักตรงจาน
ถ้าเกิดตักหมดนี่มันจะหมดถุงอะเนาะ เออ มันไม่ได้หั่นไง แล้วเอาดื้อเหรอ ดื้อเหรอ
เอา มึงสิตกอีกเด้ มึง อัน คือเฮ็ดจังซั่นบ่ อันนี้แม่ โอ้ย กูละนาย
โอ้ย สิได้
เพี้ยเลย
ฮะ
ขึ้นคอขึ้น
กินนี่แหละ
สาวแบบนั้น
อะไร
แหม อะไรอันนั้นแหม
ใครจะมาด่าสุ
ไม่ถ่ายกล้องถ่ายนี่แหม
โอ้
โอ้ แม่ถ่ายคลิปอยู่ อย่าพูดไปทั่ว
บ่ เราก็ยัง
ตกใจหมด
อ๋อ ใช่
โอ้ เออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ได้ประมาณสัก 8 นาทีก็เอาละ เอาเสียงเสียงหน่อยว่าจะเอากินใจ
นี่แหม อันนี้แหม
เขาจะตีเอาอีกระเบ้อ
ย่านมันสัตว์ลงทุนแหม
เออ หัวทิ่มลงนี่
เฮ้ย ขยับคนแบบนี้ สะใส่ผู้อื่นก่อน
ไม่แล้วกลัวมันจะป่วยเหรอ
ไฟผ่อนลง ถ้ามันร้อนนะ
เดี๋ยวคอนโทรลเอง เดี๋ยวคอนโทรลเอง ตอนนี้มันร้อนอยู่
เออ
โอ้โอ้ ยฮ้อนอีหลี
บริหารแก้วเลย ไม่ บริหารแก้ว
ปีใหม่ ไอ้สุหุ้นแล้ว หุ้นแล้ว
หุ้นกับใคร
สุทำตัวหนึ่งนะ
หุ้นกับใคร
หมูถูกสุก
เหรอ หมูถูก
แต่ว่าหมูหน้าเขียงแพง
น่าสุ
หมูกี้ใช่ไหม
หมูขาวเรานี่แหละ
อ๋อเหรอ
น่าสุ ไม่อยาก
บอกเดี๋ยวทำเอง เดี๋ยวทำเอง เดี๋ยวทำเอง เดี๋ยวอยู่เฉยๆ มีหน้าที่กิน
ไม่อยากอันหมู ว่าจะชวนไปแวะแหม แวะอยู่ไอ้นี่แหม
แพง
โอ้ย ไปหาเอา
60 บาท
แพงอะไร
ไก่โล 100 ไก่โล 100 เป็ดโล 100
แพง แพง
แวะโล 60 บาท
คนทำไม่เป็นคาวอีกต่างหาก
โอ้ย มานี่
เราก็ขิวอีกต่างหาก
แพง สู้ของที่เราเคยทำกินเนี่ย ดีที่สุดแล้ว
ก็แล้วแต่เราสูตร
ระวังเราเคยกินมันปะ
โอ้ ทำมาหลายตัวแล้ว
เราเคยกินติ
แบะนี่มันแบะนี่ แม่เดือน
เออ คล้ายๆ กันนั่นแหละ
แกะไหน
แกะ แกะ แกะน่ะ
ไม่ แบะนี่เนี่ย แบะนี่
แบะ
แบะ
แบะกับวัวควายน้อยตัวเนาะ
เออ ตัวน้อยๆ ส่ำขาคือหมา
กูไปโดน ไปโดนหลอกด่าอยู่กรุงเทพฯ อะไร
มันโล
โอ้ย บักแบ้เอ้ย
เนี่ย
แม่ง พอมารู้ไหม
เอาแค่นี้นะแม่ คงคิด คง
ไม่ใช่ ไอ้พูดถึง ถ้าคนไม่รู้ไง เออ ไอ้คำว่าแบ้ควายน้อยแล้ว แม้พอมารู้จักจริงๆ ไง เออ โอ้ย มันด่ากูนี่หว่า
บ่
แบ้
เขาเรียกแบะ แกะต่างหากเด้
ใช่ไหมแม่ใหญ่ ฮะ แบ้ แบ้เนี่ยเหมือนควายน้อยใช่ไหม เออ โดน โดน เย็นเย็น โดนด่าคักๆ ตัวเนี่ย ใส่หัวเลย
อะไร
ผักใส่หมดยัง ใส่หมดสิผักน่ะ
ใส่หัว
เขาว่าบักแบ้เอ้ย ว่าสิ เอา ก็ยิ้มใส่มันเฉยนะ <laughs> ไม่รู้ พอมารู้อีกทีโอ้ย
เอาเนื้อให้แม่ใหญ่ด้วย
เอา จำภาพหน้าตามันได้เลย
มันเป็นยาเลยนะสุ คนจีนเนี่ยไปทำงานอยู่ลำไย เขาชอบจริงเนี่ย แต่เขาไม่มีคนขูดเนี่ย เขาถอนลงเลย คนจีนเขาชอบลายแบ้เนี่ย
มีแพะกับแกะ
แบะ
แบะไม่มีหรอก มีแค่
เอาเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนนั่นสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน มาเด้อ มากินนั่นหมูกระทะนำกัน
กินซะก่อนบัด
บัดนี้สิกินซะก่อนบัดนี้ <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทั่วโลก Thank you you so much my friend Thank you thank you see you next time ไว้เจอกันไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือน ขอบคุณหลายๆ เพื่อนใหม่มาถ้าช้าๆ ได้พาเล่มงาม ไว้เจอกันไลฟ์หน้า หวัดดีค่ะ